วันนี้เราอยู่กันที่ตุนกระตังสาขาหนองจอกกรุงเทพมหานคร วันนี้นะครับบูมจะมาแนะนำน้องๆ Nissan March นะครับทั้ง ห้า คัน ห้า สีของเราเลย เริ่มที่คันแรกนะครับกับน้องสตรอเบอรี่สมูทตี้สีชมพูแสนหวาน อมเปรี้ยวนิดนึงครับแล้วก็คันที่สองนะครับน้อง bubble tea หรือน้องชาไทยไข่มุกของเราบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับส้มรักพ่อส้มรักพ่อก็ต้องคันนี้ คันนี้นะครับน้องโมอิโต้ เป็นเครื่องดื่มค็อกเทลที่มีความ อมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ คุณลูกค้าที่ชอบความซาบซ่าสนุกสนานนะครับคันนี้เลยครับคันนี้น้องมัทฉะลาเต้สำหรับสายขาสายชาเขียวนะครับ สายชาเขียวปั่นต้องคันนี้เลยครับผม Nissan March ของเรานะครับ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน บาทเบาๆเท่านั้นทุกคน ถ้าใครสนใจนะครับ walk in มาที่ตุนกระตังสาขาหนองจอกได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย